ครับที่ประกอบการตัดสินใจนะครับ โตโยต้า วีออส ปีศูนย์ห้านะครับ เครื่องแม่งโคตรแห้งเลยครับเครื่องแห้งสุดเลยนี่ หน้าไม่มีโดนมานะนี่ดูหน้ามันเนี่ย เอา ดูเลยเนี่ย หน้าเดิมๆเลยนะครับ ฝากระโปรงดูดิ เนี่ย เนี่ย ดู ตาโตโยต้าอะไรก็ยังอยู่นะ ดูได้เป็นพอสังเขปนะไม่ได้เก่งอะไรนะฮะดูตาม ว่ามันไม่มีโดนมาแบบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย มันคงทำไม่ได้ละมั้งแบบนี้ครับ เครื่องดีมากนะครับช่วงล่างโอโอเคเลยใช้ได้เลย ยางหน้าหลังยังใหม่อยู่ครับ สีสันภายนอกประมาณนี้อ้าวเดี๋ยวดูให้ดูสีสันภายนอกก่อนนะครับ นี่ฮะรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมานะ นี่ครับโอ้โหยางหนาๆเลย ยางสวยๆเลยเอาไปใช้อย่างเดียว เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนี่จะมีอย่างนี้หน่อยเห็นไหม ไม่เป็นไรครับไม่มีผลกับการขับขี่ นี่พื้นรองยังเป็นโตโยต้าอยู่เลย ดูยางมันแล้วกัน ไอ้อะไรนะ ยางอะไหล่เนี่ยดูดิ ยังไม่ได้ลงพื้นเลยดูสวยกิ๊บ เนี่ยดูดิเนี่ย หาได้ไหมเนี่ยไม่ลงไม่แรงอะไรอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย ไม่มีครับสวยเลยรถสวยเลย เนี่ยฮะรีวิวให้ดูนะครับตามตะคงตะเข็บมันเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ไม่มาดูจะได้ดูวิดีโอได้นะครับ เนี่ยครับ สีประมาณนี้นะ อ้าว ภายใน โอ้โห ราคาหลัก หลักแสน เหมือนได้ขับรถ ราคา อือหือคุ้มอ่ะ ช่วงนี้ ขับไปเถอะสบาย รุ่นนี้ดีมากระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ตรงนี้เป็นลายไม้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูสองข้างไง สวย <coughs> นี่ฮะ สวยครับ นี่ ภายในสวยอยู่นะเนี่ยระบบไฟอะไรใช้ได้หมดหรอ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ้าวนี่เป็นไง เปิดให้ดูสี่บาน เนี่ยครับ ระบบไฟฟ้าหมดนะ แอร์เย็นเจี๊ยบ นะครับ แม่ ดูครับ ไปขัดเบาะหน่อยสวยเลยตัวนี้ก็สวยแล้วเนี่ยกระจกปรับไฟฟ้า ทุกอย่างสวยโอ้โหราคา แสนต้น สบายสบาย ไม่ต้องไปผ่อนครับขับไปเถอะ ขึ้นเหนือล่องใต้ดูประตูปิดเนี่ยเป็นไง กึบทุกบานเนี่ยครับ ขายอยู่ แสนสามหมื่นเก้าพันบาท ภาษีหกห้าต่อให้เรียบร้อยพรบพร้อมนี่ดูประตูปิดดิ นี่ โอ้โห หาที่ไหนได้ราคาแบบนี้ สบายสบายดูภายภายนี่นี่นี่หน้าเครื่อง สวยกิ๊บไม่มีน้ำมันเยิ้ม ความร้อนขับไปเถอะทั่วประเทศ อ่าโอเคนะครับ อ่า สวยครับผม อ่าเดี๋ยวปิดหน้าประตูให้ดู แป๊บหนึ่งนะครับ อืม ดูนะ บาบ เข้าสนิทหมดครับผมรถสวยมาก โอเคนะครับผม